สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะขอรีบรีวิวเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ vulcan นะครับ ตัวนี้ทำงานออกมาเพื่อแก้งานของตอมนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่า สวยทีเดียว นะครับ รูลมอยู่ไหนน่เป็นสิ่งที่ทุกคนถามหากันมากว่ารูลมมันอยู่ไหน คือมันปรับไม่ได้ รูลมมันอยู่นี่ครับ ตัว V นี่เห็นไหมฮะ3 รู 3 รูเป็น6 รูนะครับ ทีนี้ งานพื้นฐานของมันแป๊บหนึ่งนะครับ ให้บิดออกมาก่อน โอเค นะครับ ก็ เห็นได้ว่านะครับ นะ ก็ 2014 นะครับ แล้วก็ ข้างล่างก็จะเขียนว่า US Exclusive นะฮะ ก็ เป็นความลับ ไปดูของตัวเองเอา นะครับ ขั้วเป็นขั้ว ทองแดงวะ นั่นแหละ ห้องเครื่องข้างในตัวนี้ยัง จะใช้ครั้งท้ายครับ แล้วก็จะไปใช้ เขาเรียกว่าซูชิ โคยอาคอยนะครับ ก็เป็นระบบหมุนนะครับขั้ว น็อตเนี่ยเป็น ทองเหลือง เขาบอกว่ามันไม่แน่นนะครับให้แน่น โอเค ไฮบริดกับชิยูนะครับ โอเค ความแรงก็ ใช้ได้ ไง ดิฟเป็นดิฟ ของ อะไรวะ ของ Origin นะครับ ดิฟรูกว้างนะครับ ให้กลิ่นที่ น่ารัก ฟุ้งฟิ้งเลย ดิฟไทเทเนียมนะครับตัวนี้ กลิ่นชัดครับมาแรงมาเร็ว โดยรวมแล้วนะครับ มันกระแทก work เลย แจ่มเป็นอะตอมที่แจ่มผมควรด้วยห้องมันใหญ่นะครับ คงจะเหมาะกับเล่นพวก ซูชินะครับเป็นคอยตั้ง เนี่ยอารมณ์น่าจะประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็ ดิฟ ลูกพี่นะครับดิฟพี่ตี สุดยอดนะครับตัวนี้ มีคนตกรถตกเรือนะครับเดี๋ยวปู่วินนะครับ จะเปิดให้อีกรอบหนึ่ง สวยครับ สุดตีน จะมีที่วางนะครับเป็นพลาสติกแต่ผมไม่มี นะครับ <laughs> ผมเป็นตัว low tech ครับก็ คนที่ได้ไปนะครับเขาจะมีกล่องนะครับใส่มาให้อย่างดีเลย สุดยอดนะครับเดี๋ยว ตกรถตกเรือก็ขอโดยสารเรือพี่วินไปนะครับ โอเค งั้นวันนี้บายแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ